ขอสวัสดีนะครับทุกท่าน EP นี้จะมาพูดถึง ตั๊กบงกชหลายคนก็คงจะจดจำชื่อนี้ได้เป็นอย่างดีสำหรับดารา สาวคนนี้ที่ ตอนนี้เนี่ยเธอได้รับรางวัลที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเธอนั่นก็คือได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นที่ 6 ตอนนี้เธอได้รับชั้นที่ 6 คาดว่าในวันข้างหน้าเนี่ยอาจจะได้รับถึงขั้นชั้นดาดฟ้า ก็เป็นไปได้แล้วมันก็ทำให้เธอเนี่ยได้ออกมาเปิดใจบอกว่าเธอเนี่ยจะทำความดี ตอบแทนแผ่นดินนี้มันก็เลยทำให้ใครหลายคนเนี่ยนึกถึง คำพูด การกระทำของเธอที่เธอได้ทำไว้ในอดีตเราไปดูกันเลย พอเจ๊ตั๊กแกเข้ารับเครื่องราชเป็นที่เรียบร้อยเนี่ยแกก็เอามาโพสต์หน้าไอจีให้ผู้คน เข้ามาแสดงความยินดี ว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างที่สุดมิได้ ข้าพเจ้า ขอสัญญาว่าจะทำประโยชน์ให้แก่ แผ่นดิน ทำอะไรเจ๊ ที่เจ๊บอกว่าทำประโยชน์เพราะเท่าที่เห็นที่ผ่านมาที่มันอยู่ในสายตานั่นก็คือ สะใจกับการจากไปของอากงแล้วก็ ไล่ตะเพิดคนเสื้อแดงสาปแช่งให้เขาหมดไปจากแผ่นดินนี่ใช่ไหมที่เจ๊บอกว่าเป็นการทำประโยชน์ให้แก่แผ่นดินจนกระทั่งถึงทุกวันนี้เป็นยังไงเจ๊ คนเสื้อแดงหมดไปจากแผ่นดินหรือยัง เอาง่ายๆไม่กี่วันที่ผ่านมาที่ศรีสะเกษเจ๊ได้เห็นไหมว่าเกิดอะไรขึ้น กลุ่มคนเสื้อแดงที่ออกมาต้อนรับ อุ๊งอิ๊งพรรคเพื่อไทยเห็นแล้วเป็นยังไงขนหมอยลุกไหมเจ๊ ตัดภาพมาที่กลุ่มคนเสื้อเหลืองเช่นเดียวกันไม่กี่วันที่ผ่านมา รวมตัวกันไม่รู้กี่กลุ่มออกมาร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี ข้า วรพุทธเจ้า เอา มโนมีมโนด้วย เอามโนเก็บของลงไปเมืองกาญจะลงไปทำไมเมืองกาญ แวะโรงพยาบาลจะแวะทำไมอีกอ่ะ เพื่อทำบุญตัดกิเลสอ๋อเพื่อทำบุญตัดกิเลส คือหลายคนไม่รู้นะทุกวันนี้ถ้าคุณอยากทำบุญไม่จำเป็นต้องเข้าวัดก็ได้ คุณไปที่โรงพยาบาลบางแห่งบางที่ เอาเงิน ให้กับทางโรงพยาบาลแล้วบอกว่าต้องการทำบุญทางโรงพยาบาลเขาก็ จะจัดการให้คุณเองเสร็จสรรพทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องอาหารการกินกระทั่งการนิมนต์พระจากวัดต่างๆโรงพยาบาลเป็นคนจัดการให้เองหมดคุณมีหน้าที่อยู่อย่างเดียวคือไปรอรับส่วนบุญ เอ็น บอติดจากขนาด จนพระแจมาดามึง สักยันอย่างกูได้บ่ เคยคิดกันไหมว่าเราภาคเพียรเรียนจะจบปริญญาตรีโทเอกมาเนี่ยทำไม กูต้องมาสักยันต์เหมือนมึง ไว้ EP หน้าจะพูดถึงหลวงแจ้เพราะฉะนั้นใจเย็นๆค่อยเป็นค่อยไปไม่ต้องรีบร้อนอย่ากระโตกกระตากไปให้ไก่แจ้ตื่น เข้าเรื่องต่อ บางคนบอกถึงไหนแล้วก็ไม่รู้มึงพากูออกนอกจักรวาลไปแล้ว และจะยึดการที่ได้เรียนรู้การเกษตรสืบสานต่อยอดและทำให้ถูกต้องอย่างที่ได้ รับความรู้มาจากมูลนิธิชัยพัฒนาตลอดชีพของข้าพเจ้าเองเจ๊ตั๊กแกบอกว่าแกจะใช้ความรู้ที่ได้เรียนรู้มาจากมูลนิธิชัยพัฒนาเอามาต่อยอดสืบสานเกี่ยวกับการเกษตรเพื่อตอบแทนคุณแผ่นดินให้กับ สังคมให้กับผู้คนจนกระทั่งหมดลมหายใจ แต่ที่ผ่านมาสิ่งที่เจทำไว้ เจ๊จำได้ไหมในวันที่เจ๊ปะทะคารมกับผู้คนที่เขาเห็นต่างกับเจ๊บนโซเชียลเจ๊พูดว่าไง เจ๊บอกว่า จำคำกูไว้นะจำคำเจ๊ไว้นะใครที่ไม่รักแผ่นดินสักวันจะตายแบบหมาข้างถนน ตายแบบหมาข้างถนนมันก็เรียบง่ายดีนะเจ๊เพราะว่ามันไม่เปลืองภาษีเหมือนพ่อ คนดีของเจ๊เวลาตายมานอกจากจะเปลืองภาษีของบุคคลมากมายแล้วยังเปลืองสีเสื้อ เห็นใครที่ใส่สีอื่นที่ไม่ใช่สีดำพวกเจ๊ก็พากันเข้าไปรุมขย่ำหาว่าเขาไม่รักพ่อ ใช่ไหมเจ๊ตักจ๋า พ่อหลวงกูไม่เคยคิดจะไปกู้เงินให้ใครเป็นหนี้แล้วตอนนี้ล่ะเจ๊ตักจ๋า ตอนนี้พ่อ คนดีของเจ๊นี่ไปกู้หนี้ให้ประเทศ เป็นหนี้นี่ไม่รู้กี่ล้าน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 จนหมดหัวหมดหน้าผากไปแล้ว ไม่รู้เท่าไหร่รู้ไหมจ๊ะเจ๊ตักจ๋า และพระเจ้าตากก็รบจนแผ่นดินนี้เป็นไทยประเทศนี้ต้องเป็นไทยที่มีสถาบันปกครองก็ทุกวันนี้สถาบันก็ปกครองไงพวกกูก็ไม่ได้บอกว่าลุงตู่ปกครองนี่ ใช่ไหมล่ะ มึงเมากัญชาเปล่าเจ๊ เพราะบรรพบุรุษ เรารบมาได้และที่พวกเรากำลังประท้วงอยู่เพราะ แม่กับพ่อมึงจะทำให้ประเทศตกไปเป็นเมืองขึ้นแบบใช้หนี้ไม่ทันไงมึงแล้วตอนนี้มึงใช้หนี้ทันไหม ตอบกูมาดิอีเจ เพราะควายอย่างมึงควายอย่างมึงไง คิดว่าไม่เป็นไรแต่กูไม่ยอมสัตว์ แผ่นดินนี้ไม่ควรมีคนอย่างมึงก็ถูกไงก็แผ่นดินนี้ไม่ควรมีคนอย่างมึงไง มึงงงอะไรเปล่าเจ๊ แต่ก็อย่างว่ามึงอาจเป็นเจ้ากรรมนายเวรประเทศกูก็พยายามปลง แต่ก็ต้องสู้กันไปให้มันตายกันไปข้างหนึ่งอ่ะก็ตอนนี้พ่อของเจ๊ตายไปแล้วเนี่ย เป็นไงสมพรปากไหม ลูกกูไม่ต้องห่วงเขามีพ่อเขาคอยดูแล กูไม่กลัวตายหรอกไอ้สัตว์ เลือกชนิดมาด้วยเจ๊ ส่วนเรื่องอากงเนี่ยเจ๊จำได้ไหมว่าเจ๊พูดอะไรไปบ้างเจ๊บอกว่าเวรกรรมของอากงแต่อากงเนี่ยไม่อยู่ก็ดีนะคะแผ่นดินจะได้ดีขึ้น แล้วตอนนี้เป็นไงล่ะเจ๊ แผ่นดินของเจ๊ดีขึ้นหรือยัง จริงๆแล้วแผ่นดินเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะแต่จะดียิ่งขึ้นเนอะ ถึงฉันจะเปิดหน้าอกเปิดอะไรหรือมีชื่อเสียงไม่ดีหรืออะไรก็ตามที่พวกคุณเนี่ยจะสรรหามาว่าแต่ฉันหมายถึงตัวเจ๊นะแต่ฉันก็ไม่โง่แล้วทำไมพวกคุณกล้าสู้เพื่ออากง แล้วเมื่อไหร่พวกคุณจะตายคะ ไว้รอไปหลักเจ๊แหละ ไว้รอเจ๊ตายแล้วไปเป็นข้าลงบาทรับใช้พ่ออยู่ปรโลกเมื่อไหร่ เดี๋ยวพวกกูค่อยตามเจ๊ไป จะได้ไปช่วยอากงต่อในนรกเพราะอากงพวกคุณเนี่ย ตกนรกแน่ๆจากกรรมที่หมิ่นพ่อของฉัน เจ๊บอกว่า ระหว่างอากงกับพ่อของเจ๊เนี่ยอากงต้องตกนรกแน่ๆใช่ไหมเจ๊ งั้นเจ๊ลองนึกดูนะ ตลอดชีวิตของอากงที่ผ่านมาเนี่ยแกใช้ชีวิตธรรมดาประกอบสัมมาอาชีพทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตแล้วก็เสียภาษีให้กับพ่อของเจ๊ได้มีชีวิตอยู่ดีกินดีอยู่ดีกินดีแล้วก็ไม่เคยสร้างหนี้แล้วก็ไม่เคยสร้างภาพ ให้ใครมองว่าตัวเองเป็นคนดีในขณะที่พ่อของเจ๊ บอกผู้คนมากมายในสังคมบอกว่า112ไม่ควรใช้แล้วทำไมทุกวันนี้ยังใช้อยู่นั่นหมายความว่าพ่อของเจ๊นี้ตบะสัตว์ใช่หรือไม่ตบะสัตว์ยังไม่เท่าไหร่พ่อของเจ๊เคยทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตเหมือนอย่างอากงหรือไม่นอกจากจะไม่เคยทำมาหากินด้วยความซื่อสัตย์สุจริตอย่างอากงแล้วพ่อของเจ๊ยังใช้ภาษีของอากงที่หามาได้จากหยาดเหงื่อ เอาภาษี ให้ตัวเองเนี่ย มีชีวิตครอบครัวของตัวเองอยู่ดีกินดีอยู่สุขสบาย อยู่สุขสบายไม่เท่าไหร่ อยู่สุขสบายดีแล้วยังทำอัปรีกับอากงแบบนี้ถ้าเจ๊เป็นยมพบาลเจ๊ จะตัดสินให้ใครระหว่างสองคนนี้ขึ้นสวรรค์เจ๊ลองนึกดูให้ดีนะจ๊ะเจ๊ตักจา คุณรักอากงฉันก็รักครอบครัวพ่อของฉันทำไมหรอก็ไม่ทำไม เขาไม่ทำไมก็เจ๊อยากรักพ่อของเจ๊เจ๊ก็รักไปแต่เจ๊อย่าลืมว่า พ่อที่เจ๊รักเนี่ย ไม่ใช่พ่อของเจ๊คนเดียว แต่ เป็นพ่อที่เขาอ้างที่เขาพูดมาเองว่าเป็นพ่อของแผ่นดิน พวกกูไม่ได้พูดนะพ่อของมึงพูดมาเองว่า พ่อของมึงเนี่ยเป็นพ่อของแผ่นดิน เป็นพ่อที่ดูแลผู้คนมากมายในประเทศนี้เพราะฉะนั้น ถ้าพ่อของเจ๊ดีจริงเนี่ยทำไมพ่อของเจ๊ ไม่รักลูก ให้เท่าเทียมกันไม่ดูแลลูกให้เท่าเทียมกันไม่ดูแลลูกให้อยู่ดีกินดีทำไมวันๆนอกจากจะเอาตัวเองแจกภาษี แล้วก็ ทำอัปรีให้กับลูกที่ตัวเองไม่ชอบขี้หน้าแล้วไม่ใช่ แค่พ่อของเจ๊ คนเดียวที่ทำแบบนี้บรรพบุรุษพ่อของเจ๊ก็ทำอัปรีแบบเดียวกันนี้ตลอดระยะเวลาไม่รู้หลายสิบปีที่ผ่านมาด้วย ประวัติศาสตร์มันมีเกียรติชัด เข้าใจไหมเจ๊ ทีนี้คำพูดที่เจ๊พูดถึง รัฐบาลในขณะนั้นเจ๊จำได้ไหมเจ๊พูดว่าไงเจ๊บอกว่ามีรัฐบาลไปก็ไม่มีประโยชน์เพราะรัฐบาลที่มีอยู่ไม่ทำให้ประเทศดีขึ้น แล้วทุกวันนี้ล่ะเจ๊ตักจ๋า ประเทศของเจ๊ดีขึ้นหรือยังจ้าเจ๊ตักจ๋า ทำไมคนไทยไม่อยากเลือกตั้งสำหรับฉัน ฉันว่ามันก็ได้แต่พวกแย่ๆใช่ เห็นด้วย แย่มาก แล้วไม่ใช่แค่รัฐมนตรีไอ้พวกสวนี่ก็โคตรแย่ด้วย อัปรีไหมล่ะตั้งญาติพี่น้องพวกพ้องของตัวเองมารับเงินเดือนพอโดนจับได้ก็ออกมาบอกว่าไม่เป็นไร ควาย เหมือนเดิมเราไม่อยากได้รัฐบาลเดิมเราอยากได้คนที่คนส่วนมากต้องการ และเบื่อคำว่าเสื้อแดงเต็มทน ถ้าเจ๊เบื่อคำว่าเสื้อแดงเจ๊ก็ใส่เสื้อสีอื่น บ่นหาส้นตีนอะไร ในเมื่อคนที่ไม่ใช่เสื้อแดงมากกว่าเหรอจ๊ะเจ๊ ข้าวราพุทธเจ้า เยอะมากเลยเจ๊ โอ้ยมืดฟ้ามัวดินเลยเจ๊ คนที่เป็นเสื้อแดงควรที่ จะหายไปจากประเทศไทยเพราะต้องหัดยอมรับบ้างว่าเราไม่ต้องการพวกที่ไม่รักสถาบันและอย่าตอแหลว่ารักเพราะการกระทำมันไม่ใช่ ไม่เคยมีคนไทยออกมาเยอะขนาดนี้ เยอะมากเลยเจ๊ ในเมื่อมีแล้วหัดยอมรับในสิ่งที่เปลี่ยนแปลงบ้าง เลิกพูดให้เรายอมสักทีเพราะพวกกูยอมมาตลอดและไม่ใช่แค่เรื่องว่าสถาบันเรื่องกู้เงินอีกนั่นสิเจ๊ เจ๊อย่ายอมนะเจ๊โดยเฉพาะเรื่องกู้เงินนี่ ไม่รู้กี่ล้าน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 แล้วเจ๊ อยากให้ลูกหลานเป็นหนี้ใช่เจ๊ อยากให้ลูกหลานเป็นหนี้ใช่ไหมเจ๊ เจ๊ลุกขึ้นมาเลยเจ๊ และที่ผ่านมาข้าวไทยไม่ได้ราคาโอ้ยยังกับทุกวันนี้ได้ราคาอีสัตว์ อีปอบ ทั้งที่เคยดีทำไมไม่ทำแบบเดิมเปลี่ยนทำไมดูก็รู้ว่ามันไม่ใช่จะทำเป็นไม่รู้อยู่ได้ประชาชนที่ออกมาไม่ได้บ้า เหรอ เค100 ล้านเนี่ยนะ เป็นคนดีบ้า แต่พวกผู้ใหญ่ที่พยายามช่วยรัฐต่างหากที่บ้าเพราะฉะนั้น EP นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหากว่ามีคำพูดใดที่ฟังดูแล้วไม่เหมาะสมต้องกราบขออภัยทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสวัสดีครับ